ขอทักทายทุกๆคนทุกๆมุมนะคะเอ่อก็พอสมควรเนาะ สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสองวันที่ผ่านมา เราใจจดใจจ่อกันในเวทีนี้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สอง สิงหาคมโดยเฉพาะเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมดิฉันได้สื่อถึงคุณหญิงพจมานชินวัตรโดยตรงนะคะจะดามาพงจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าแท้ก็คือแม่ของลูกหรือเมีย เก่าเขาหรืออดีตเมียหรืออะไรก็แล้วแต่ สื่อไปถึงเพื่อให้บอกถึงลูกสาว ในฐานะของคนเป็นแม่ ถ้ารักลูกจริง ต้องเตือนลูก เตือนสติลูกให้ลูกลาออกแต่ มั่นมโนมากค่ะพี่น้อง เขาบอกเขาไม่ออกและเขาจะกลับเข้าทำงานในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะพี่น้อง เขาก็ไปจริงๆนะ ไปนั่งที่ทำเนียบทั้งครม.วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมสุดท้าย เป็นไงคะ ไม่พูดไม่ออกเนาะ แต่ขนาดนั้นยังมีหน้ามามั่นอีกนะคะ มั่นว่าอย่างไร เดินต่อไปได้รัฐบาลนี้ไปต่อได้โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่น้องเขาว่าอย่างนั้น ยอมไหมคะ เขาบอกว่าเขามีชัยเกษมนิติสิริ ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามของพรรคเพื่อไทย รอเสียบอยู่แล้วค่ะหนึ่ง ไปโดยเงื่อนไขที่แต่งตั้งคนผิด เป็นรัฐมนตรีเตือนแล้วคปท.สปปส.กองทัพธรรมและเหล่าประชาชนทั่วประเทศเตือนแล้วไม่ฟังสุดท้ายกระเด็นออกไป นะคะ วันนี้มาอีกละ เอาลูกสาวเข้ามาทำร้ายลูกตัวเอง ถ้าอันนี้ไม่บอกว่าพ่อแม่รังแกฉันดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรแล้วนะคะ แต่บังเอิญว่าเธอน่ะ อยากเป็น ดิฉันพูดตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่าความอยากน่ะเราเข้าใจได้เนาะ เมื่อเป็นแล้วควรรู้ว่าควรลงเมื่อไหร่อะไรตอนไหนอย่างไร แต่ยังดันทุรังทำผิดทั้งทั้งที่ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัดโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆที่จะต่อรองได้แล้วมองไม่ออกแล้วนะคะยังมีการไปพูดอีกนะ บอกว่า ครอบครัวเขาชินวัตรถูกรังแกค่ะพี่น้อง โทษนะ ใครรังแกมึงวะ พ่อแม่มึงอะรังแกมึง เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันขออนุญาต หยุดสำหรับครอบครัวนี้ไว้เพียงเท่านี้แต่จะชำแหละต่อ นายชัยเกษมนิติสิริ ว่าที่นายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ก่อนที่จะถึงตรงนั้น ดิฉันในฐานะที่เคยอยู่นะคะในพรรคการเมืองพรรคใหญ่พรรคหนึ่งในสมัย สองพันห้าร้อย กว่ากว่า สามสิบ กว่ากว่า อยู่ในเหตุการณ์ที่ ท่านจำได้ใช่ไหมคะอาจจะดิฉันทวนให้ฟังกันแล้วกันหลายคนอาจจะจำไม่ได้หรอก ดิฉันอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ก็คือสมัยนั้นนะคะ พรรคชาติพัฒนา นาชาติเนาะ เจรจาแล้ว คือเขาจะคุยกันก่อนค่ะ ก่อนการเลือกตั้งจบเนี่ยพรรคการเมืองแต่ละพรรคเขาจะดีลกันไว้นะคะว่าใครจะไปอยู่กับใครอย่างใดแบบไหน พรรคชาติพัฒนาก็ดีลไว้ แต่ณวันนั้นดิฉันยังอยู่ที่พรรคด้วยตอนนั้นนะคะปรากฏว่ารู้เลยค่ะ เกิดงูเห่าเกิดขึ้น เขาไปจับกับพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธก็คือคุณวัฒนาอัศวเหมสมุทรปราการอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นไม่มีมิตรแท้และมีมีศัตรูถาวรในวงการเมืองค่ะพี่น้อง ต่อให้จับกันอย่างไรเมื่อกี้อาจารย์กบแล้วพี่ประสานพูดชัดเจนเลย ไม่เคยคำนึงถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนดิฉันกับเพื่อนคุณสุนิสาที่มาเต้นกันเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ที่มาเต้นกับดิฉันเมื่อกี้ที่มาฟ้อนรำกันตอนตอนตอนกลางวันน่ะเนาะตอนบ่ายบ่าย เรานั่งรถแท็กซี่มา แท็กซี่บอกกับเราว่าอ๋อมีชุมนุมเหรอเขาก็ไม่ค่อยชอบการชุมนุม เขาบอก รัฐบาลไหนมาก็ช่างแม่งเถอะ เพราะ มิเตอร์ก็ยังสามสิบห้าบาทเหมือนเดิมเริ่มต้นนะคะ คุณนิสาก็เลยบอกว่า ไม่เคยมีพรรคไหนเลย พูดถึงว่าวันนี้ข้าวตกต่ำเหลือตันละ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่น้อง ข้าวโพดกิโลละห้าบาท มีรัฐบาลไหนมันสนใจไหม พรรคการเมืองไหนมันสนใจไหม โดยเฉพาะมันดีลกันจัดรัฐบาลใหม่เนี่ย มันไม่พูดถึงเศรษฐกิจเลยเราชุมนุมกันมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมาจากแต่ละที่นะคะ ทั้งภาคใต้ทั้งภาคเหนือทั้งภาคกลางอีสานตะวันออกตะวันตกมาครบนะคะแต่ เรามาเพราะเราเห็นความจำเป็นว่า ถ้าชัยเกษมนิติสิริขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีมันอีหลับเดียวกันไหมพี่พี่น้อง หัวหน้าพรรค ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง คุณทนอยู่สมัยที่คุณเป็นอัยการสูงสุด คุณก็เคยรับใช้พ่อเข้ามาสทรนี่แหละนะ แล้วในวันที่คุณเป็นรัฐมนตรีคนคนนี้นะคะพี่น้อง เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในสมัยที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องจำเรื่องถุงขนมสองล้านได้ใช่ไหมคะ อันนี้ท่านจำได้แน่นอนนะคะเพราะเราเปิดโปงกันเรื่อยๆ ถุงขนมสองล้านก็ดีหรืออื่นใดของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มีอะไรดีไหมสำหรับคนที่เคยเป็นอดีตอัยการสูงสุดแล้วขึ้นไปนั่งว่าการกระทรวงยุติธรรมไม่มีอะไรเลยค่ะพี่น้อง ยุติความเป็นธรรม เพราะฉะนั้น คนที่พายเรือให้กับคนที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั่ง แล้วยังจะขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีดิฉันไม่รับค่ะพี่น้องพี่น้องว่าไงคะ เราไม่สนใจการดีลของพวกเราพวกคุณนะคะไม่ว่าใครจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดตั้งรัฐบาลแต่เราไม่รับนายชัยเกษมนิติสิริเป็นว่าที่นายกค่ะพี่น้อง ขอให้สื่อเป็นเสียงเดียวกันไม่เอาชัยเกษม ไม่เอาชัยเกษม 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 ชัยชนะที่เราเก็บกันมานะคะสปปสกองทัพธรรมคปท.และพี่น้องทั่วประเทศทำกันมาในช่วงนี้เก็บชัยชนะแต้มต่อมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นกรณีเศรษฐาทวีสินเป็นหลุดจากนายกไม่ว่าจะเป็นคดีชั้นสิบสี่ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบกันยายนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่นะคะ เอ่ออาจจะสสทั้งสภาหลุดหรือเปล่าดิฉันไม่ทราบนะคะก็รอดูกันนะคะเรื่องม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วันนี้เราตั้งสติให้ดีตอบคำถามให้ได้เมื่ออุ๊งอิ๊งหลุดแล้วทำไมเราจึงต้องชุมนุมต่อค่ะพี่น้องเพราะคัดค้านนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยชัยเกษมนิติสิริและอื่นๆค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ